เฮ้ยหวัดดีหลานๆนะ วันนี้ลุงตาแก่อายุเจ็ดสิบจะมาเต้นให้หลานๆเด็กน้อยดู ว้าว By the way ครับคุณผู้ชมในวันนี้เรายังอยู่กันใน Raise a Morty เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการไล่เก็บฉากจบที่เรานั้นยังไม่ได้ใน part ที่แล้ว แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือคุณลุงริก ในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ คุณผู้ชม นี่เป็นคุณลุงริกนะครับ ในเวอร์ชั่น Family Friendly ไม่ใช่ตาแก่โรคจิตเหมือนในเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับ นี่เป็นคุณลุงริกในเวอร์ชั่นที่เออรักครอบครัวรักหลานมากออกกำลังกายทุกวัน และชอบเต้นท่านี้ให้หลานดูนะครับ แม่งโคตรปัญญาอ่อน ช่วยไม่ได้นะครับคุณผู้ชม part ที่แล้วเราแต่งเป็นมอร์ตี้แล้วไง part นี้เราต้องแต่งเป็นคุณลุงริกเว้ยสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับคือเออโอ้พระเจ้า ลุงแกหัวล้าน และนั่นเป็นเรื่องที่เศร้ามากนะครับสำหรับชีวิตผู้ชายอย่างพวกเรา ไหนดูหน่อยว่าผมนั้นเล่นไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆเว้ย แล้วของพวกนี้เป็นของใหม่ที่เขานั้นเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ เราสามารถซื้อผึ้งก็ได้ ซึ่งผึ้งพวกนี้นะครับจะช่วยเราผลิต honeycomb เว้ยหรือว่าเป็นน้ำผึ้งนั่นเอง ตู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 พี่มึงเอาละซื้อมาเลย ว้าวของใหม่ อยากเห็นของใหม่ ผมคิดว่าน้ำผึ้งนี้จะต้องให้เงินเราเยอะมากๆแน่เลย เพราะว่าราคามันแพงมาก เย้ ไหนว่าผึ้ง ไหนขอดูผึ้ง นี่ไม่ใช่ผึ้งนี่หว่า เอ้า ผึ้งอยู่ไหน เออคุณผู้ชมกูโดนหลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เห็นมีผึ้งเลย นี่อะไรเนี่ย ซื้อผึ้งมากกว่าเดิม More bees เท่ากับ more money โอเค ต้องซื้อเพิ่ม เราน่าจะโดนหลอกแบบซ้ำสองนะครับ ตอนนี้ขอให้กูหาผึ้งให้เจอก่อน มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่หน้าบ้านกูเปล่าวะ เฮ้ย คุณผึ้ง คุณอยู่ไหน <gasps> นั่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือผึ้งเหรอวะเนี่ย ตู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 พอผมซื้อผึ้งมาเนี่ยผีหลอกวิญญาณหลอนแม่งหายไปเลยเว้ย ผมไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน แต่ไม่เป็นไร เราเก็บน้ำผึ้งก่อน โอ้โห ราคาดีใช้ได้ เฮ้ย ราคาดีใช้ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมผมขออนุญาตรีเกมใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากจะซื้อนี่คูณสาม นี่เป็น game pass ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเว้ย จากอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ ถ้าเราซื้อไปเนี่ย ผมคิดว่าเรานั้นจะหาเงินได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม นี่มันไงขอ flex หน่อยบวกสาม game pass โอ้ คุณลุงรวยแล้วเว้ยอย่าแกขับรถภาษาอะไรของแกเนี่ย เกือบชนคนแก่ใกล้ตายละนะครับ ยิ่งเวลาชีวิตกูยิ่งมีน้อยๆอยู่ ถ้ามึงชนกูตอนนี้กูตายเลย Basic Turret โว้ป้อมปืนแบบ basic เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อสิ่งนี้ไปก่อนนะครับ เนื่องจากแถวบ้านเรานั้นเออโจรเยอะมากๆคุณผู้ชม เราจำเป็นที่จะต้องมีป้อมปืน Stop พวกแกขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ นี่กูแบบสร้างป้อมปืนเอาไว้ตรงหน้าบ้าน โอ้ จบแล้วพวกมึง เจ้าพวกผีหลอกวิญญาณหลอน อ้าว หายไปไหนแล้ววะ เอาวางไว้ตรงนี้ มันน่าจะยิงเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าให้ผมเดาเพื่อเป็นการเพิ่มเงินระดับสูง ผมจะทำการซื้อเจอรี่ the Beekeeper นะครับ เจอรี่จะคอยเก็บน้ำผึ้งให้กับเราเว้ย โอ้โหพอกูซื้ออันนี้ปุ๊บเงินเพิ่มอย่างเร็วว่ะนี่แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม อย่างนี้ผมต้องไปซื้อนะครับ เออมอร์ตี้ไปทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ คือ <laughs> คราวนี้เขาจะได้มีงานทำสักทีหนึ่งงั้นกูซื้อหมดแม่งเลยแล้วกัน นี่ Grimace Shake ดื่มเข้าไป เฮ้ย วิ่งเร็วกว่าเดิม อันนี้สิผมชอบนะครับ เพราะว่าเกมนี้กูเดินช้าเป็นเต่าเลย มึงไม่ต้องผีหลอกวิญญาณหลอนกูเห็นมึงเว้ย ตายซะ เฮ้ย เจ้า beekeeper อย่าลืมเก็บน้ำผึ้งให้กูด้วยนะเว้ย เพราะว่าน้ำผึ้งนั้นทำเงินให้ผมเยอะมากนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปสำรวจตรงแบงค์นี่ก่อนนะครับ อันนี้นี่เป็นของใหม่หรือเปล่า ใน part ที่แล้วมันมีไหม ผมจำไม่ได้ เราปล้นธนาคารได้ไหมวะ Jailbreak อะไรคือวอบบ้าลับบ้า ดับดับมีน มันคืออะไรอะ ตอบมั่วไป ไม่เกิดอะไรขึ้น ตายซะมึง เอ ที เอ็ม เฮ้ย สต็อก ลงทุนในหุ้นเหรอวะ เอาจริงผมเป็นคนที่เล่นหุ้นนะครับ อย่างนั้นเราลงทุนใน Blips and Chitz ดีไหม มันเป็นคูปองอะ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเว้ย เราจะลงทุนสักสิบเอาล่ะ ลงทุนไป ลงทุนใน Morty Coins เท่าไหร่ดี สักห้า เพราะมันแพงมาก โอ้โห เอาเงินกูไปเยอะมาก เสร็จแล้วเราค่อยมาขายตอนที่เหรียญมันราคาขึ้นใช่ไหม อันนี้คือผมเข้าใจถูกใช่ป่ะ ซื้อต่ำขายแพงอ่ะ นี่หรือเปล่า เป็นที่ที่ให้เราขุดแร่ เอาว่ะ ผมว่านี่มันได้เวลาที่เรานั้นจะได้จำลอง roleplay การเล่น Minecraft แล้ว Oh my god Minecraft I love Minecraft ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เฮ้ย Minecraft หรือว่าผมต้องใช้ pickaxe ที่มันดีกว่านี้วะ ไม่เห็นจะ Minecraft เลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านั้นยังมีไม่ครบเว้ย ผมคิดว่าเราต้องหาระเบิดไประเบิดอ่าตรงปากทางเข้าถ้ำอ่ะ มันมีก้อนหินที่เรียกได้ว่าขวางทางเราไว้อยู่นะครับ และผมจำได้ว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย มันมีพวกระเบิดพวกนี้ขายด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองซื้อดู เอาละตอนนี้เรารวยมากนะครับ เราซื้อฟลามิงโก้มา นี่เป็นคนขุดบิตคอยน์เลยนะเว้ย สุดยอด เราสามารถซื้อเอ่อ less car นะครับทำให้รถมันผ่านไปผ่านมาได้น้อยลงดีมากเลยกูชอบ ซื้อ tycoon game ซื้อ lemonade stand ซื้อ The Rock ซื้อไม่ได้ด้วย ว้าว ขอบคุณมากเลยฟลามิงโก้ <laughs> นี่คือ lemonade stand เป็นยังไงล่ะ คุณผู้ชมที่ขายน้ำมะนาวนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ เอาละอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย อัปเกรด เฮ้ย คืออัปเกรดแล้วมันไม่มีคนมาช่วยขายหน่อยเหรอวะ อัปเกรด โอเค กูไม่อัปเกรดละ นี่ไง ที เอ็น ที เนี่ย ซื้อแม่งหมดเลย แล้วเราก็ซื้อ pickaxe เพชรจาก Minecraft ด้วย ซื้อเทียนเอาไว้ไหม ซื้อเทียนติดตัวไว้นะครับ ซื้อไฟแช็ก ซื้อน้ำมัน เฮ้ย มันเป็น ending เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังอย่าเพิ่งซื้อ บ้าที่สุดเลย ฝนที่บ้านผมมันตกนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงฝนยังไงผมต้องขออภัยด้วยเอาละได้เวลาแล้ว ใช้ ที เอ็น ที มาวางไว้ตรงนี้เลย โอ้โอ้โอ้ what is that โคตรใหญ่เลย แล้วทำไมมันมืดจังเลยอะโหมืดมากแป๊บนึง อย่างนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้เทียนไหม เทียนมีมีคุณผู้ชม มองไม่เห็นหาอะไรเลยเฮ้ย ใช้เทียนไม่ได้เหรอวะ เนี่ยผมอุตส่าห์เอาเทียนออกมาแล้ว และนี่มีอะไรก็ไม่รู้ ให้ผมใส่ password ตรงนี้ ซึ่งกูยังไม่รู้ แล้วมันมืดมาก สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ คือแสงไฟจากแร่เว้ย ฉะนั้นมองอะไรไม่เห็นเลย แย่แล้วมันจะมีผีไหมเนี่ย โหน่ากลัวจังเลยคุณผู้ชม เอาล่ะได้เวลาขุดแร่ นี่กู collect มาแล้ว iron ore คุณผู้ชม นี่เป็น iron นะครับเนี่ยนี่มันน่ากลัวจังเลย แม่งแล้วพอกูทำลายแร่ปุ๊บ ไฟกูว่าหายไปด้วยเนี่ยสิ ไม่โอเคเลยอะนะครับ ไม่โอเคเลยแป๊บนึง งั้นเราลงไปด้านล่างตรงนี้ มันมองไม่เห็นทาง <laughs> ผมต้องใช้แบบแสงไฟจากธาตุเหล็ก โอ้ไม่นะ น่ากลัวจะมัด โอเค โอเค เฮ้ยมันผมเห็นแสงไฟไกลๆ โอ้โห โอ้โห แร่เต็มไปหมดเลยว่ะ อันนี้แร่ทอง นะครับ ขุดทองดีกว่า ฮึบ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  โหอึดมาก กู pickaxe diamond นะเว้ย แต่ผมโลภนะครับ เราจะไปเอ่อเอาแร่เพชรดีกว่าอย่างงี้ แร่เพชรมันน่าจะอยู่ข้างในตรงนู้น เอาละรอก่อนนะ คุณเบลคุณช่วยเร่งแสงหน้าจอแบบขั้นสูงสุดดิ อย่างน้อยๆ ถ้าเกิดผมไม่เห็นนะครับ คนดูจะได้มองเห็น โอ้โหพระเจ้า อึดมาก โอเค นี่มันก้อนเดียว เอาละถ้าผมเก็บก้อนนี้ได้ ผมคิดว่าผมจะออกไปก่อนเว้ย เพราะว่าผมหลอนจนไม่ไหวแล้วนะครับ ผมกลัวว่ามันจะมีตัวอะไรมาตีผม และถ้าเกิดผมตายทีของมันหล่นนะเว้ยเกมนี้ ของมันหล่นแล้วมันหายไปหมดเลยนะเว้ย คุณเอาคืนไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยผมลืมไปเลยว่าผมมี lighter นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย โอเค ไฟแช็กอาจจะช่วยคุณได้ มา ลองเอาแร่ไปขายดูดิ ได้มาหกหมื่น นี่คือทั้งหมดแล้วใช่ไหม ใช่ ทั้งหมดกูได้หกหมื่นนะครับ จากการที่ผมเสี่ยงตายเข้าไปในเหมือง คือเสี่ยงโดน jump scare ด้วย กูได้แค่หกหมื่นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยนะ ไม่คุ้มเลย มาได้เวลาซื้อ The Rock คุณผู้ชมซื้อ Morty Junior เขานั้นจะ drop Emerald ให้กับเรานะครับ เวลาที่เรานั้นกดคลิกเขาซึ่งเขาจะอยู่ใน garage โอเค <laughs> Lemonade Stand อีกแล้ว ซื้อเตียงได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยว่ะเตียง Minecraft สามารถทำให้เรา skip ตอนกลางคืนได้ ซื้อตู้นิรภัยนะ เอาไว้เก็บของอะไรประมาณนี้โหธุรกิจขายน้ำมะนาวกู ได้มา สองแสนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรด lemon stand ตรงนี้ของผมด้วย นี่นะเหรอ กดคลิกแล้วได้ Emerald โอ้โห โอ้ว้าว นี่คืออะไรเนี่ย หลอดน้ำยาทดลอง แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม มีอย่างหนึ่งเนี่ยครับที่ <laughs> โผล่ขึ้นมาที่หลังบ้านกูเว้ย นี่นะครับ คือมึงให้กูทำอะไรเนี่ย เล่น tycoon เหรอ What the hell Tycoon Dropper เอาไว้สร้างเงินให้กับกูอย่างนั้นเหรอ โอ้โหกูเอาล่ะผมคิดว่ามันได้เวลาแล้วนะครับที่เรานั้นจะเอาป้อมปืนมาวางไว้ตรงแถวนี้เว้ย เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าผีหลอกวิญญาณหลอนเข้ามาใกล้ tycoon กู และจากการที่ผมนั้นลงทุนไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่คุ้มเลยแม้แต่น้อย <laughs> กูเสียไปเป็นแสน แล้วดูโอ้ดูเงินที่มึง generate ให้กู นี่คืออะไร ฮะ นี่คืออะไร นี่กูซื้อโต๊ะ craft แล้ว ต่อไปเงิน เก้าแสนนะครับ กูจะสามารถ enchant item ได้ สรุปคือเกมนี้กลายเป็น Minecraft ไปแล้ว ไหนดูหน่อยดิ โต๊ะ craft ฉันอยากจะ craft อะไร craft ชุดเกราะ โอ้โห craft เป็นพาย craft pumpkin head แต่ละอย่างคือกูไม่ได้อยากได้เลย แต่อันนี้มันที่ enchant เนี่ยคุณผู้ชม ต้องใช้ห้า lapis lazuli อย่าบอกกูต้องไปขุดเหมืองเออ no อื เอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมได้ทำการซื้อทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนี้แล้วนะครับผมหมายถึงไอ้ตรงเครื่องคอมตรงนั้นแล้วตอนนี้นั้นผมรวยมากต่อจากนี้จะเป็นการล่าฉากจบกันนะโอ้โห กูต้องซื้ออะไรวะเนี่ยสีเหรอมันเป็น ending คุณผู้ชมในราคาแสนห้านะครับแล้วก็ซื้อ gas can โอเคซื้อไปด้วยอะไรที่มันเกี่ยวกับฉากจบผมซื้อหมดนะครับซื้อรองเท้า farmer เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวกับฉากจบไหมไม่รู้แต่กูรวย <gasps> Morty Door โอเคอันนี้ต้องซื้อไปแล้วเราก็ซื้อไอ้ Rocket Turret ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปปกป้องบ้านของเราโอ้โหแม่งเล่นล่อกูไปแปดแสนเวเนยโอ้นี่ไงไม้ตรงนี้นี่นะครับจะเป็นที่ที่ทำให้เรา perform ฉากจบแรกเว้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าผมต้องใช้อะไรบ้างแป๊บหนึ่งนะอย่างแรกต้องใช้ถังสีนะครับ โอ้ถึงเวลาบูชาซาตานแล้วอย่างนี้ โอเคเอาเทียนไปวาง เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆนะเว้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
อู้ spooky very spooky
อืมจุดไฟเรียกซาตาน แล้วเราก็วางตุ๊กตาของมอร์ตี้นะครับ เรียบร้อยฉันจะทำการสาปแช่งแกหลานเวรฉันไม่ต้องการหลานอย่างแกหรอกฮ่าฮ่า noob เดี๋ยวเรามาดูนะครับฉากจบนี้ เอ้ย เอ้ยได้แล้ว มันต้องทำตอนฝนตกเหรอวะ ฮะ มอร์ตี้ตาย Sacrifice ending แค่นี้เลยเหรอวะแกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูแค่อยากได้ ending ฉากจบต่อไปยิ่งง่ายเลยนะครับผมได้ทำการเอาน้ำมันก็ผมราดบ้านของเราเว้ยแล้วเรานั้นจะทำการ จุดไฟเผาอ้าวไม่ได้ดูเหมือนว่าผมจะต้องไปราดเพิ่ม
เฮ้มันจบแล้วฉันจะเผาบ้านหลังนี้ทิ้ง What the hell
มาคราวนี้แหละของจริง เรียบร้อยกูเผาบ้านนี่ทิ้ง <laughs> เป็น ending ที่แบบเพลียมากไฟไหม้บ้าน ending ผมคิดว่านี่น่าจะเป็น ending ทั้งหมดแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โดยรวมเป็นเกมที่สนุกมากๆคุณผู้ชมและคุณนั้นควรมาลองเล่นสักครั้งหนึ่ง